งั้นเราไปเรื่องที่ดินเลยไหมครับพี่ด้วงปรีดาคงแป้นครับเชิญครับ
ครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะเรื่องเรื่องที่ดินนะคะที่จริงนี้ฉันชอบทั้งของสองมหาลัยเลยนะคะเอ่อประเด็นประเด็นประเด็นโดยรวมนะฉันคิดว่าเอ่อสื่อที่เราทำเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นสื่อที่ตั้งคำถามแล้วก็ให้คนไปคิดเองนะคะแล้วก็ไปค้นหาเอาเองแล้วก็มันก็เป็นสื่อรูปแบบที่คิดว่ามันร่วมสมัยนะพอคิดถึงตัวเองเออสื่อของเด็กรุ่นใหม่นี่ แปลกตาดีนะคะแล้วก็น่าสนใจแล้วก็คิดว่าน่าจะเข้าถึงกับกลุ่มวัยรุ่นได้มากกว่านะคะเรื่องที่ดินของศิลปากรเนี่ยฉันคิดว่าเสียงที่ให้น่ะดีนะคะเพราะว่าเอ่อเสียงตอนที่พูดถึงเรื่องข้อมูลที่ดินข้อมูลก็หามาค่อนข้างที่จะดีนะคะแล้วก็ของศิลปากรเนี่ยเรื่องเกมสิทธิชุมชนเกมสิทธิเกมสิทธิชุมชนเนี่ยคิดว่าน่าสนใจแล้วก็คิดอยากจะให้ให้ขยายผลต่อยอดนะยังคิดว่าจะเอาไปเล่นระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐที่ไล่ที่ชาวบ้านกับชาวบ้านที่ถูกไล่ที่เนี่ยน่าจะมันดีนะคะถ้าหากว่าไปถ่ายทอดไทย พี บี เอส แล้วก็ให้ให้น้องๆไปพัฒนาเกมนี้แล้วก็ให้ไปเล่นกันหน่อยเพราะว่าวันนี้เมื่อวานพี่ได้ข่าวว่าเขาไล่ที่สวนปาล์มที่กระบี่อยู่หรือว่ากำลังไล่ที่อยู่หลายแห่งอันนี้ตอนนี้นะคะอันนี้ก็น่าจะสนุกนะคะถ้าเชิญเจ้าที่อุทยานมาเล่นกับชาวบ้านแล้วก็ถ่ายทอดสดดีไหมคะอาจารย์อันนี้นะพัฒนาเกมนี้นะนะน่าสนใจของมอรังสิตนะคะอันนี้ก็ก็ปิ๊งมากเลยนะคะเรื่องแววตานะคะเพราะว่า พูดอยู่เสมอนะคะว่าถ้าเราจะช่วยเหลือชาวบ้านและดูแลชาวบ้านที่ถูกไล่ที่เนี่ยต้องไปดูแววตาแล้วก็อันนี้ก็อยากจะให้ขยายผลต่อยอดจริงๆนะยังนึกถึงแบบอยากจะให้ไปติดเป็นคัทเอาท์ใหญ่ๆตรงสี่แยกอะไรสักแห่งหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะเพื่อที่จะสื่อสื่อสารเรื่องนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ฉันคิดว่า คิดว่ามันมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่อยากจะเสนอก็คือว่าเราเสนอให้คนรับรู้คนรู้สึกแต่ว่าเรื่องที่ดินเนี่ยมันต้องเคาะสักนิดหนึ่งอ่ะคือต้องชี้สักนิดหนึ่งอ่ะว่าไอ้แล้วสังคมมันควรจะต้องจัดการเรื่องที่ดินอย่างไรเช่นกระจายการถือครองที่ดินหรือว่าทุกคนควรจะมีสิทธิควรจะมีที่ดินเพราะว่าคนมันแค่ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคนที่ดินมันก็สามร้อยยี่สิบล้านไร่เพราะงั้นมันควรจะมีกันทุกคนอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ฝากแต่ว่าทั้งสองอันนี้อยากจะให้ขยายผลค่ะแล้วก็คิดว่านักศึกษาทำได้ดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับพี่ดวงครับ
ขอบคุณครับ เรื่องปัญหาที่ดินมีใครอยากจะเสริมประเด็นนี้ไหมครับ
เรียน
อยากจะพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหมครับ จริงๆเชิญครับ
ครับ อาจารย์นะครับ
อาจารย์สมิธเชิญครับ
ผมชื่นชมทั้งสองมหาลัยครับเพราะว่าประเด็นเรื่องที่ดินนี้มันเป็นเป็นทางด้านสิ่งแวดล้อมนะแต่ว่าเป็นประเด็นสิ่งแวดล้อมที่มีความสลับซับซ้อน งั้นถ้าเลือกประเด็นที่ดินมาพูดถึง แล้วก็สื่อพยายามจะสื่อเนี่ยมันค่อนข้างยากอยู่แล้วนะฮะแล้วยิ่งมันเป็น case study ด้วยเนี่ยมันยิ่งมีความซับซ้อนในตัวเองในส่วนของจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์เนี่ย เขาสะท้อนตัวเองมากๆเลยด้วยความเป็นจิตรกรรมของเขาแล้วก็คือเขาเขานำเสนอด้วยสัดส่วนนะฮะถ้าดูถ้าดูกราฟิกของเขาเนี่ยนะฮะเขาจะมีสัดส่วนการถือครองเท่านั้นเท่านี้ผมก็เลยนึกเออโหพวกเด็กจิตรกรรมนี่เขาเขาเน้นสัดส่วนจริงๆเนาะมันมี <laughs> ประเด็นเรื่องของจิตรกรรมเข้ามาแทรกนะฮะแต่ว่า concept เรื่องของเกมเศรษฐีเนี่ยนะอยากจะให้ขยายความ ให้มันใหญ่ขึ้นนอกจากจะเล่นกันบนโต๊ะแล้วเนี่ยนะฮะน่าจะเป็น interactive game มันจะไปโดนลิขสิทธิ์เกมของไลน์หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่า <laughs> น่าจะทำอะไรที่มันมากกว่านั้นเนาะที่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  อย่างเมื่อกี้นี้ที่ที่ยกตัวอย่างนะฮะว่าเออให้คนไล่ที่กับคนถูกไล่ที่ได้เล่นด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็มันดีเพราะฉะนั้นก็น่าจะทำเป็นแพลตฟอร์มเกมขึ้นมานะคนจะได้รับรู้มากขึ้นแล้วในในบอร์ดเกมมันก็น่าจะมีช่องที่เป็นประเด็นปัญหาที่มันโดนๆหน่อยมันเป็นประเด็นของของเมืองไทยเองนะ อันนี้สำคัญผมว่าน่าจะขยายผลนะฮะ ในส่วนของ สื่อเนี่ยของจิตรไอจิตรกรรมเนี่ยคือฟังคำบรรยายแล้วเหมือนอ่านไปนิดนึงนะอย่าติกันนะคือคือโอเคข้อมูลเยอะจริงนะแต่ว่า ด้วยด้วยระยะเวลาที่สั้นก็เข้าใจแต่ว่าน่าจะใช้ใช้เสียงที่มันกระตือรือร้นกว่านี้นิดนึงอย่าไปอย่าไปใช้การอ่านนะฮะในเรื่องของ ในเรื่องของไอตัวกราฟิกส่วน ส่วนของมอรังสิตเนี่ยด้วย concept ของการรับรู้สู่ความรู้สึกเนี่ยอันนี้เป็น concept ที่โดนมากคือ ถ้าเป็นเรื่องของของประเด็นทางสังคมแล้วก็มันจะต้องใช้ความรู้สึกเข้ามากระแทกใจคนดูเพราะฉะนั้นสื่อที่จะกระแทกใจคนดูได้เนี่ยมีอยู่ไม่กี่อย่างก็คือ interactive ทีนี้เขาเลือก interactive ในแง่ของการสร้างกราฟิกเพื่อให้คนไปเดินเหยียบเนี่ยมันมันกระแทกใจ หรือว่าถ้าจะไปทำในเชิงสารคดีที่มันกระแทกใจมันก็จะยาวไปงั้นผมว่าประเด็นเรื่องของการเลือกสื่อสิ่งพิมพ์ที่ง่ายๆแต่ว่าเป็น interactive แบบนี้เนี่ยโดนนะฮะผมชอบใจมากเรื่องของการรับรู้แล้วก็ ชอบพิธีกรนะนะเขาพูดจากไม่ได้อ่านน่ะนะเขาพูดไปเขาบ่นไปเขาอินมากเลยสายตาเขาเริ่มเศร้าลงเศร้าลงนะฮะเหมือนกับโดนไล่ที่เองนะฮะแล้วก็ <laughs> แล้วแรงดีผมชอบนะคือแต่ระวังนิดนึงนายกสมาคมกอล์ฟแห่งประเทศไทยก็จะมาประท้วงเอาว่าเอ้ยไปว่ากีฬาเกมกอล์ฟเขาหรือเปล่านะแต่ว่ามันเป็นมันเป็นนามธรรมที่ที่สื่อได้ชัดเจนนะฮะ ส่วนเรื่องของ Land and Home ก็เหมือนกันกระแทกใจอีกแล้วเด็กมอนี้ทำไมช่าง <laughs> เออทำไมถึงช่าง ใช้ใช้คำพูดเลยกระแนะกระแหนคนได้ดีจังนะฮะเพราะฉะนั้นก็มันดีนะครับ ชอบทั้งสองอันเลยฮะประเด็นยาก ชอบมากๆที่ คนรุ่นใหม่ สนใจประเด็นพวกนี้สมัยผมสิ่งแวดล้อมมันก็คือต้นไม้ป่าไม้เท่านั้นเองนะฮะแต่ว่าสมัยนี้เนี่ยพอมันขยายไปเป็นเรื่องของประเด็นที่มันเป็นประเด็นทางสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ย สองมหาวิทยาลัยนี้ทำได้ดีมากนะให้กำลังใจขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
คุณดรสมิธครับ
ไม่ทราบมีท่านใดสนใจที่จะให้ คอมเมนต์เพิ่มเติมในประเด็นที่ดินเชิญเลยครับ
เชิญครับคุณธราครับ
คุณธาราครับ
ขออนุญาต เรื่องที่ดินนิดหนึ่งนะครับพี่ด้วง <laughs> คือประทับใจ ทั้งสองกลุ่มนะครับแล้วก็คิดว่า เป็นเป็นเรื่องที่ เป็นความก้าวหน้าในเชิงของคนรุ่นใหม่ที่รับรู้ปัญหาที่มันค่อนข้างสลับซับซ้อน ท่ามกลาง โลกที่มันค่อนข้างสลับซับซ้อนแล้วมันก็แน่นขนาดไปหมดนะครับ คือกำลังนึกถึงว่า ถ้าเราถ้าเรามองภาพในเชิงของการที่ ด้วยด้วยด้วยประเด็นเรื่องที่ดินมันเป็นประเด็นที่ต้องการใช้หัวใจในการรับรู้นะฮะในการรู้สึกไม่ใช่รับรู้อย่างเดียวรู้สึกด้วยเนี่ยกำลังนึกถึงว่ามันอาจจะต่อยอดในเชิงที่ คล้ายๆกับ เราพยายามจะจะหยิบยกแล้วก็ทำให้ สร้างสร้างพลังให้กับคนที่ได้รับ คนที่ถูกถูกกระทำกับเรื่องนี้นะฮะโดยที่อาจจะใช้คำว่า ภาษาอังกฤษเขามีบอกว่า be the voice not a victim ก็คือคือพยายามที่จะสร้างให้ตัวละครที่ได้รับผลกระทบจาก การไล่ที่หรือว่าการผลักออกไปอยู่ชายขอบเนี่ย เป็น เป็นคนที่ เป็นเป็นเสียงเป็นเขาเป็นกระบอกเสียงตัวเองเล่าเรื่องเล่าเรื่องความทุกข์ยากเล่าเรื่องผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วก็ เอาเอาตรงนั้นมาดึงให้กลุ่มคนกลุ่มอื่นๆเนี่ย เข้ามา ปฏิบัติการร่วมกับเขานะฮะซึ่ง ผมยกตัวอย่างอาจจะไม่ใช่เข้ากับบริบทของเมืองไทยเท่าไหร่ก็คือ ตอนที่สนามบินฮีทโรที่ นอกเมืองลอนดอนกำลังจะถูกขยายเนี่ย ก็มีกลุ่มประชาชนแถวนั้นไปซื้อที่ แล้วก็ทำแคมเปญเรื่องเขาเรียกว่า Airplot นะฮะก็คือไปซื้อที่ที่จะสนามขายสนามรันเวย์อันใหม่นะฮะแล้วก็ให้มหาเศรษฐีมาช่วยซื้อให้ทำเป็นออนไลน์แล้วก็ทำเป็นโฉนดที่ดินออนไลน์แล้วก็ให้คนทั่วโลกเนี่ยมาซื้อว่าคุณสามารถเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ได้ที่ Airplot นะฮะที่ที่ฮีทโรอะไรเงี้ยแต่มันก็อาจจะไม่เอามาประยุกต์ใช้กับกับสถานการณ์ในในเมืองไทยได้ก็เป็น เล็กๆน้อยๆครับ
ขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ